รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไกลสุดไกลสุดขอบฟ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการสุดหล้าฟ้าเขียวค่ะ วันนี้เป็นวันที่สองที่คุณพ่อกับทีมงานอยู่ที่อุทยานแห่งชาติลอเรดินดู ซึ่งอยู่ในภาคกลางของเกาะสุลาเวสี ในประเทศอินโดนีเซีย ในตอนที่แล้วคุณพ่อได้เล่าถึงพืชถิ่นเดียวหายากของเกาะสุลาเวสี ได้แก่ต้นมะข้าวหม้อแกงลิง ซึ่งมีถึง สิบเอ็ด ชนิด แล้วที่ลอเรดินดูนี่ไม่มีสัตว์ป่าให้ดูเลยเหรอคะ
ที่สุลาเวสีเนี่ยมีความหลากหลายทางชีวภาพมาก เราได้ไปดูสัตว์ป่าที่เขตอนุรักษ์ธรรมชาติ นันตูแทงโกโก้ และก็ตลอดจนภูเขาไฟมหาวู แต่ว่าจุดเด่นของอุทยานแห่งชาติลอเรลินดูเนี่ยไม่ใช่สัตว์ป่านะ แต่เป็นนกถิ่นเดียวหายาก ซึ่งมีอยู่ถึง เจ็ดสิบ ชนิด แล้วก็ยังมีพืชถิ่นเดียวหายากอีกหลายชนิดอีกด้วย แล้วก็ตลอดจนอารยธรรมเก่าแก่หลายพันปี ซึ่งเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังวันนี้ในวันที่สองที่อุทยานแห่งชาติลอเรลินดู ไกด์นำเราออกจากที่พัก แปดโมงเช้า นั่งรถเข้าไปในทุ่งราบอันกว้างใหญ่ของอุทยาน และเข้าไปในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง เพื่อไปชมแท่งหินแกะสลักเป็นรูปคน เรียกเป็นภาษาอังกฤษว่าเมกะลิธ ซึ่งคือแท่งหินขนาดใหญ่ ซึ่งแกะสลักเป็นรูปร่างต่างๆ บ่งบอกถึงอารยธรรมเก่าแก่นับเป็นพันๆปีของชาวพื้นเมือง ซึ่งตั้งถิ่นฐานอยู่บนเกาะสุลาเวสีขณะนี้ยังไม่มีการสำรวจอย่างจริงจัง และบันทึกเป็นหลักฐานว่าแท่งหินขนาดใหญ่เหล่านั้นมีจำนวนจริงๆเท่าไหร่ เพียงแต่พูดกันต่อๆว่ามีหลายร้อยแท่ง และที่แกะสลักก็มีจำนวนมาก ซึ่งราว สามสิบ แท่งแกะสลักเป็นรูปร่างของมนุษย์ แต่ข้อมูลเกี่ยวกับแท่งหินแกะสลักเหล่านั้นมีน้อยมาก ในหมู่บ้านที่ไกด์นำผมกับทีมงานเข้าไปนั้น พบแท่งแกะสลักสองแท่ง ตั้งอยู่ในบริเวณบ้านของชาวบ้าน ไกด์เล่าว่าหมู่บ้านนี้เดิมเป็นทุ่งหญ้าว่างเปล่าแต่มีแท่งหินแกะสลักตั้งอยู่เดิม เมื่อผู้คนอพยพมาสร้างบ้านเรือนอยู่ในบริเวณนี้ ก็ยังเก็บรักษาแท่งหินสองแท่งนี้ไว้ ด้วยเชื่อว่าถูกสร้างขึ้นโดยบรรพบุรุษดั้งเดิมของชาวเกาะสุลาเวสี แท่งหินในอุทยานแห่งชาติลอเรลินดูถูกค้นพบในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปด ถึงแม้เวลาจะผ่านไปแล้วหนึ่งร้อยกว่าปี แต่ก็ไม่มีข้อมูลยืนยันว่าแท่งหินเหล่านั้นถูกสร้างขึ้นเมื่อใดและใครเป็นผู้สร้างและเพื่อวัตถุประสงค์อะไร ซึ่งได้มีการสันนิษฐานว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับอารยธรรม ซึ่งค้นพบที่ทุ่งไหหินในประเทศลาวแต่ก็ไม่มีการศึกษาค้นคว้าว่าน่าจะเป็นดังที่สันนิษฐานไว้ดังกล่าวหรือไม่ข้อสันนิษฐานบางข้อเชื่อว่าเป็นการสร้างรูปเคารพให้แก่บรรพบุรุษ บางข้อก็มาจากนิทานพื้นบ้าน ว่าแท่งหินแท่งหนึ่งเป็นนักข่มขืนซึ่งกลายเป็นหิน รอยยาวลึกบนแท่งหินก็เชื่อว่าเป็นแผลเกิดจากถูกมีดฟัน แท่งหินอีกแท่งหนึ่งเชื่อว่าเคยเป็นผู้คุ้มครองหมู่บ้าน แต่เมื่อถูกจับได้ว่าขโมยข้าวของชาวบ้านจึงถูกสาปให้เป็นหินแต่ก็มีคนบางกลุ่มเชื่อว่าแท่งหินถูกสร้างขึ้นเพื่อขับไล่วิญญาณอันชั่วร้าย บ้างก็เชื่อว่าแท่งหินเหล่านั้นมีอำนาจเร้นลับพิเศษซึ่งหายตัวได้และเคลื่อนย้ายจากแห่งหนึ่งไปยังอีกแห่งหนึ่งได้
เป้ไม่เคยเห็นแท่งหินหรือว่าเมกะลิธแบบนี้มาก่อนเลยค่ะแล้วไม่คิดว่าจะมีที่เกาะสุลาเวสีด้วยเห็นคุณพ่อบอกว่ามีเป็นหลายร้อยแท่งเลยใช่ไหมคะ
เมื่อก่อนที่พ่อจะเดินทางมาเนี่ยนะ ก็ได้อ่านเอกสารที่เขาบอกว่าสุลาเวสีเนี่ย มีอารยธรรมเก่าแก่หลายพันปี เมื่อมาถึงก็ได้ไปเห็นของจริงนะ ก็ได้พบแท่งเมกะลิธเนี่ยสองแท่งในหมู่บ้าน แต่เดี๋ยวจะได้พบอีกหลายแท่งนะ แล้วก็ บางแท่งเนี่ยก็ไม่เป็นแท่งนะแต่เป็นรูป รูปโลงหรือไหด้วย
คุณพ่อบอกว่าที่อุทยานแห่งชาติลอเรลินดูเนี่ยมีชื่อเสียงด้านการดูนกแต่ว่าก็มีแท่งหินเมกะลิธเนี่ยเป็นจุดเด่นอีกด้วย
พ่อก็ได้ยินมาเช่นนั้นเหมือนกันนะ แต่พอมาถึงที่เนี่ยถึงได้รู้ว่า หุบเขาบาดาเนี่ยซึ่งพบแท่งหินเมกะลิธเป็นจำนวนมากเนี่ย ตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติลอเรลินดู ส่วนนกนั้นน่ะ เฉพาะนกถิ่นเดียวของสุลาเวสีเนี่ยก็มีถึงเจ็ดสิบชนิดแล้ว ซึ่งจะพาไปดูต่อไป
สุดหล้าฟ้าเขียว ไกลสุดไกลสุดขอบฟ้า
หลังจากชมและถ่ายภาพแท่งหินโบราณซึ่งแกะสลักเป็นรูปคนแล้ว ไกด์ก็นำเรานั่งรถออกจากหมู่บ้านเข้าไปในทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่ สักครู่ก็มาถึงเนินเขาแห่งหนึ่ง มีแท่งหินขนาดใหญ่เป็นรูปทรงกลม วางกระจายอยู่หลายแท่ง เราเดินไปยังแท่งหินอันหนึ่ง ซึ่งมีลักษณะเป็นภาชนะอย่างหนึ่ง ภายในมีน้ำขังอยู่เต็ม ไกด์บอกเป็นภาษาอังกฤษว่าคาแลมบ้า มีลักษณะเป็นถังรูปทรงกลม ซึ่งไกด์บอกว่าเป็นโลงศพโบราณสำหรับบุคคลชั้นสูง มีฝาปิดซึ่งวางอยู่ข้างโลงหินนี้ เป็นลักษณะเดียวกับที่พบในทุ่งไหหินในประเทศลาว เราเดินไปอีกด้านหนึ่งของโลงซึ่งแกะสลักเป็นรูปหน้าคนดังในภาพ ขณะนี้ผมกับคณะ ได้มาสถานที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งบนเกาะสุลาเวสี นั่นก็คือประติมากรรม หินแกะสลักโบราณ แล้วก็ได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกของยูเนสโกด้วย หินแกะสลัก ก้อนนี้นี่ เก่าแก่มากนะประมาณ ห้าพัน ปีย้อนหลังไปแล้วไม่ได้มีก้อนเดียวด้วยมีรอบๆอยู่ตรงนี้อีกหลายก้อนด้วยกัน ก็สันนิษฐานว่านักโบราณคดีสันนิษฐานว่า แต่ละก้อนเนี่ยเป็นที่บรรจุศพ กษัตริย์หรือราชวงศ์ชั้นสูงในอดีต เพราะฉะนั้นวันนี้ ก็เป็นโอกาสดีครับที่พวกเราได้มาเยือนตรงนี้และได้มาเห็น เรียกว่ามรดกโลกแห่งหนึ่งของอินโดนีเซีย บริเวณนี้อยู่ในหุบเขาเบโออะ เป็นที่ตั้งของโลงศพหิน ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด โลง จากการศึกษาด้านโบราณคดีเชื่อว่า โลงศพหินเหล่านั้น สร้างขึ้นในระหว่างปีคริสตศักราช เจ็ดร้อยหกสิบหก ถึง แปดร้อยเก้าสิบแปด และ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบหก ถึง หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง ตามวัฒนธรรมของชาวพื้นเมือง ผสมผสานกับวัฒนธรรมของอาณาจักรฮินดูและพุทธในสมัยโบราณ ในระหว่างชมโลงศพหินเหล่านั้น ความคลาดเคลื่อนในการสื่อสารระหว่างไกด์กับผม ทำให้เข้าใจว่า บริเวณนี้ได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกแล้ว แต่เมื่อมาศึกษาข้อมูลในภายหลังจึงทราบว่า ทางอินโดนีเซีย กำลังรวบรวมข้อมูลและหลักฐานเพื่อนำเสนอต่อองค์การยูเนสโก ให้ขึ้นทะเบียนแหล่งที่ค้นพบแท่งหินเมกะลิธทั้งหมด ในสุลาเวสีเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมในปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบ เมื่อชมบริเวณที่ตั้งโลงศพหินโบราณเสร็จแล้ว ผมกับทีมงาน ก็เดินทางต่อไปยังบริเวณทุ่งนาสีเหลืองอร่ามล้อมรอบด้วยเทือกเขาเขียวชอุ่ม อุดมสมบูรณ์ด้วยน้ำสำหรับเกษตรกรรม ไกด์เดินนำเราไปยังเนินเขาปกคลุมด้วยดงไม้อันร่มรื่น ที่เชิงเขา มีแท่งหินแกะสลักเป็นรูปเคารพตั้งอยู่รูปหนึ่ง และมีสิ่งของบูชาวางอยู่หน้ารูปแท่งนั้น ไกด์อธิบายว่า มีข้อสันนิษฐานว่า บนเนินเขานี้ น่าจะเคยเป็นที่ตั้งของวังโบราณ และรูปเคารพนี้ น่าจะเป็นราชินีเจ้าของวัง ส่วนแท่งรูปเคารพของกษัตริย์ ตั้งอยู่อีกด้านหนึ่งของเนินเขา เมื่อถ่ายภาพแท่งหินรูปเคารพ ซึ่งสันนิษฐานว่าเป็นราชินีของอาณาจักรโบราณพอแล้ว ไกด์ก็นำผมกับทีมงานเดินขึ้นไปบนเนินเขา เมื่อถึงยอดซึ่งเป็นที่ราบไม่กว้างนัก ก็พบก้อนหินและแท่งหินวางกระจัดกระจายอยู่ทั่วบริเวณผมเห็นหินก้อนหนึ่งทรงวงกลมตรงกลางเป็นรูกลมซึ่งน่าจะเป็นที่ตั้งเสาของอาคารในอดีต ซึ่งสันนิษฐานว่าเป็นพระราชวังของกษัตริย์และราชินีส่วนอีกภาพหนึ่งน่าจะเป็นส่วนที่เหลือของผนังห้องของพระราชวังผมถามไกด์ว่ารูปเคารพของกษัตริย์อยู่ที่ไหน เขาก็นำผมกับทีมงานลงตามทางเดินไปอีกด้านหนึ่งของเนินเขาจึงพบแท่งหินแท่งหนึ่งแกะสลักเป็นรูปคนสูงใหญ่กว่าแท่งรูปเคารพของราชินี ตั้งอยู่ในลักษณะเอนไปทางด้านหลัง และบนพื้นดินที่โคนแท่งหินก็มีของบูชาวางอยู่อ๋อมีรูปจมูก หลังจากบันทึกภาพของแท่งรูปเคารพของกษัตริย์เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เดินกลับขึ้นไปบนเนินเขา ผ่านโบราณสถานส่วนที่เหลือของพระราชวัง แล้วเดินลงอีกทางหนึ่ง ผ่านแท่งรูปเคารพของราชินี นับว่าวันนี้เราได้สำรวจและศึกษาโบราณสถานที่สำคัญแห่งหนึ่งของสุลาเวสี เป็นการยืนยันถึงการดำรงคงอยู่ของอารยธรรมเก่าแก่มีอายุหลายพันปีบนเกาะสุลาเวสี